สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากให้ลูกเริ่มเรียน coding คุณต้องไม่พลาดคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมต๋องจากเด็กช่างคิดนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันตัวเริ่มต้นเลยสำหรับเด็กๆนะครับ ที่อยากจะเขียน coding นะครับแอปพลิเคชันตัวนั้นก็คือ Scratch Junior นะครับ Scratch Junior เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนแท็บเล็ตในส่วนของเป็น Android และ iOS เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเริ่มต้นเราก็จะต้องมีแท็บเล็ตนะครับก่อนนะครับ Android และ iOS นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการติดตั้งว่าถ้าเกิดมีแท็บเล็ตเราจะติดตั้งยังไง ตามไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มลงแอปพลิเคชัน Scratch กันเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นระบบปฏิบัติการแบบ iOS นะครับ เราก็จะมีตัว App Store นะครับ ในส่วนของ Android เราก็จะมี Play Store นะครับ เรากดเข้าไปใน App Store หรือ Play Store เลยครับ หลังจากที่เรากดไปแล้วนะครับ เราก็มาที่ค้นหานะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า Scratch นะครับ สะกดอย่างนี้นะครับ S C R A T C H นะครับ แล้วก็ต้องมีคำว่า เจ อาร์ ด้วยนะครับ มาจากคำว่า Junior นะครับ เราก็สั่ง Search นะครับ หรือว่าค้นหา อันนี้เราจะเห็นได้แล้วครับว่าเรามีตัวแอปพลิเคชันตัว Scratch Junior ขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครตอนนี้ผมลงไปแล้ว ถ้าเกิดคนที่ยังไม่ลงก็กดที่เป็นรับหรือว่า install นะครับ แต่ว่าของผมลงไปแล้วนะครับ ผมจะลองเปิดให้ดูว่าหน้าตาของแอปพลิเคชันเป็นยังไงบ้างครับ อ่ะ เปิดเลยครับ เปิดมาแอปพลิเคชันก็ตรงนี้ระหว่างเข้าแอปพลิเคชันนะครับ แล้วถ้าเกิดใครทำสำเร็จนะครับ ก็จะได้แอปพลิเคชันหน้าตาแบบนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ วิธีการติดตั้งไม่ได้ยากเลยนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าอยากจะรู้ว่ามันจะทำงานยังไง ไอตัวหน้าตาของตัวแอปพลิเคชันเนี่ย เมนูอะไรไว้ทำอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาสู่ตัวแอปพลิเคชัน Scratch Junior นะครับ หน้านี้คือจะเป็นหน้าแรก มุมขวาบนที่เป็นรูปเฟืองนะ ตรงนี้เราจะเข้าไปทำ setting ได้ ซึ่งตรงนี้จะเป็นในส่วนของภาษา ปัจจุบันนั้นมีส่วนของภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว แต่ผมก็แนะนำให้ใช้ส่วนของภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ เพราะว่าจะได้ง่ายเวลาที่เราจะไปใช้งานแอปพลิเคชันอื่น เราเริ่มต้นด้วยภาษาอังกฤษเลยดีกว่า โอเค ผมกดไปที่ปุ่ม Home เดี๋ยวผมลองสร้างขึ้นมานะครับ อันนี้หน้านี้เป็น My Project นะครับ ผมจะลองสร้างสกรีนขึ้นมาก่อน อันนี้เราจะมาอธิบายว่าแต่ละส่วนมันเป็นยังไงบ้าง ทั้งหมดมี สิบหก ส่วนที่เราต้องรู้ ปุ่มแรกเลยนะครับ อันนี้คือปุ่มที่เป็นปุ่ม Home เนี่ย ปุ่มบ้านเนี่ยนะครับ เซฟข้อมูลสิ่งที่เราทำไว้แล้วก็ย้อนกลับไปหน้าแรกนะครับ อ่ะ เรากดบวกเข้ามาใหม่ ส่วนที่สองคือรูปภาพตรงนี้ บแมบที่ผมเอาเมาส์เรียกล่างนี้ เราจะเรียกกันว่า stage นะครับ stage ก็คือสิ่งที่เราจะแสดงผลนั่นเองนะครับ ที่จะเกิดว่าเวลา action ในการที่เราจะทำโปรเจกต์ทั้งหมดเนี่ย character หรือว่าฉากต่างๆ ก็จะอยู่ในส่วนของ stage นะครับ หรือเวทีนั่นเองนะครับ ส่วนที่สามนะครับก็คือปุ่มนี้เลยนะครับ ปุ่มนี้ปุ่มนี้ที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วมีกรอบๆ ปุ่มนี้ก็จะเราจะเรียกว่า presentation mode นะครับ ก็คือโหมดที่เรา ไว้ present ไว้แสดงใครเล่นเกมเต็มหน้าจอ นะฮะเรากดปุ่มนี้ปุ๊บ นี่มันก็จะ เต็มหน้าจออย่างนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้ก็จะเดี๋ยวเรารู้กันนี่คือปุ่ม start นั่นแหละฮะ แล้วตัวนี้ก็คือ ด้านด้านด้านซ้ายมือที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีขอบขอบมุมมุมเนี่ยก็คือเราจะย่อหน้าจอกลับไปที่ระบบที่ที่หน้าจอเดิมที่เรามานะครับ ปุ่มที่สี่นะครับที่เราต้องเรียนรู้ก็คือตัวนี้เขาเรียกว่า grid นะครับ grid ก็คือการสร้างตารางในแกน x และแกน y เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับแป๊บ นะฮะ จะเห็นได้ว่าจะมีตารางขึ้นมาเลยด้านนี้นะครับ ด้านบนก็คือหนึ่งถึงเลขสิบห้าด้านตรงนี้ก็คือหนึ่งถึงเลขยี่สิบ นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมีประโยชน์ทีหลังนะ โดยเฉพาะการเดินการเนี่ยฮะ ผมย้ายใช่ไหมฮะ ผมย้ายตัวอันนี้มันก็จะบอกว่าตำแหน่งแมวผมอยู่ที่ตำแหน่งอะไรครับ แกน x ก็คือ หก แกน y คือสิบนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูใน action ว่าจริงๆ เวลาเราทำงานมันจะช่วยอะไรเราได้บ้าง ถัดมานะครับในส่วนของที่ห้านะครับที่เป็นรูปคล้ายๆกรอบรูปแล้วมีรูปวิว ตรงนี้เราเรียกว่า change background background ก็คืออะไรฉากหลังนี่เองนะฮะจะเห็นว่าตอนนี้แมวเราเนี่ยอยู่กับกระดาษโล้นๆเลย นะครับแล้วเกิดเราอยากจะทำให้มันมีฉากหลังจะทำไมกดไปที่ตรงนี้เลยครับตึ๊กที่เป็นรูปกรอบก็จะมีฉากให้เลือกมากมาย อันนี้ผมลองเลือกฉากมาฉากหนึ่งเนาะในห้องเรียนปุ๊บแล้วก็กดถูก ปุ๊บแน่ แมวผมก็ตอนนี้แมวผมก็จะมาอยู่ในห้องเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ่มถัดไปข้อที่หกก็คือปุ่ม add text นะครับ add text ก็คือเพิ่มตัวหนังสือนั่นเอง เราลองเพิ่มตัวหนังสือขึ้นมาปุ๊บ นะครับ my class ปุ๊บ go นะครับเนี่ยผมก็สามารถจะเพิ่มตัวหนังสือผมมาได้นะครับเนี่ยเลื่อนได้ อันนี้ก็คือเป็น my class นะครับ ปุ่มที่เจ็ด นะครับก็เรียกว่าปุ่ม reset character นะครับ ก็คือมันจะ กลับย้อนไปสมมุติว่าตอนแรกผมให้แมวมันอยู่ตรงนี้เนาะแล้วผมเขียนโปรแกรมให้แมวผมเดินตุ๊ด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 มาถึงตรงนี้ นะครับ จังหวะที่เราจะให้ย้อนกลับไปตรงหลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้วเนี่ย เราไม่อยากจะเอามือเมาส์มาลากมาไว้จุดเดิมเนาะ เพราะเราจำไม่ได้ว่าจุดเดิมเท่าไหร่ ก็คือเรากดตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะย้อนกลับไปที่จุดเดิมนะครับ ตอนนี้กดแล้วยังไม่เปลี่ยนแปลง แต่เดี๋ยวเวลาเราเรียนโปรแกรมการทำงานจริงๆเนี่ย จะเห็นชัดเลยว่าตัวปุ่ม reset ตรงเนี้ย reset character ตรงเนี้ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ ปุ่มที่ แปด ตรงนี้เลยติดกับปุ่ม reset ก็คือ green flag กลุ่มธงเขียวนั่นเอง มันจะเป็นการเริ่มที่จะรันโปรแกรมทุกอย่างเหมือนเวลาเรา แข่งรถหรือเราจะมีโบกธงฟิวก็จะรัน อันนี้เป็นปุ่มเริ่มเลยนะครับ ส่วนที่ เก้า เราเรียกว่า page นะครับ หรือว่าหน้านั่นเอง ถ้าเกิดเราคิดง่ายๆเลยว่าเวลาเรามี หลายฉากเนาะสมมติว่าผมเป็นนักเรียนแล้วกันนะครับ ผมมีฉากที่เป็นฉากในห้องเรียนนะครับ แล้วผมก็อาจจะอยากจะสร้างฉากใหม่นะครับ ผมเนี่ยผมสามารถจะเพิ่มฉากใหม่เห็นไหมฮะ จะมีแมวขึ้นมาใหม่ แล้วผมก็เลือกว่าเด็กคนนี้ก็แมวตัวนี้ก็ไปที่สนามในจิมนะครับ ผมก็จะมีสองฉากและฉากหนึ่งกับฉากสอง ถัดมานะครับ ปุ่มที่สิบนี่อยู่มุมนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า Project Information นะครับ ก็ใส่ชื่อใส่อะไรนะครับ ปุ่มที่ สิบเอ็ด นะครับ undo แล้วก็ redo นะครับ ง่ายๆเลย ถ้าเกิดผมทำอะไรยกตัวอย่างเนาะ ผมลากขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าเกิดผมบอก undo ผมกดนะ ปุ๊บ มันจะหายไป กด redo ปุ๊บ มันจะกลับมา เห็นไหมครับ ก็คือย้อนกลับไปหนึ่งครั้ง หรือย้อนกลับไปสองครั้ง แล้วก็ทำกลับมานะครับ undo ก็คือยกเลิกสิ่งที่เราทำไปก่อนหน้านี้ redo ก็คือทำสิ่งที่เราลบออกไปเนี่ยกลับมาใหม่นะครับ อันนี้เรียกว่า undo แล้วก็ redo สองปุ่มนี้นะครับ ปุ่มที่ สิบสอง ไปต่อกันเลย ตรงนี้ไม่ใช่ปุ่ม เราเรียกว่าโปรแกรมสคริปต์นะครับ ส่วนที่เราเขียนทั้งหมดตรงนี้ ไอ้ปุ่มๆที่เรามาเรียงกันตรงนี้ครับ ตรงนี้เราเรียกว่าเป็นโปรแกรมสคริปต์นะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาเรียนรู้ต่อไปว่าโปรแกรมสคริปต์เราคืออะไร สิบสามเขาเรียกว่า programming area นะครับ programming area ก็คือที่วางนั่นเองนะครับ อ่า ที่วาง ผมอาจจะมีโปรแกรมสคริปต์หลายตัวก็ได้นะครับ ในระหว่างที่ผม อ่า ผมอาจจะมีโปรแกรมสคริปต์หลายตัวนะ อันนี้ผมมีโปรแกรมสคริปต์สองชุดนะ แต่ทั้งสองชุดเนี่ยเราก็เรียกว่าอยู่ใน programming area ทั้งคู่นะครับ ปุ่มที่ สิบสี่ เราเรียกว่า block palette ตรงนี้จะเป็น block palette palette แปลว่าอะไร palette แปลว่าเหมือนจานสี ถ้าเกิดเราคิดถึงจานสีที่เราใส่สีที่มันมี สี่ห้า ช่องนะครับ ตรงนี้เป็น block palette ก็คือเวลาเราเรียกกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยเห็นไหมฮะ command มันจะเปลี่ยนไปตรง block palette ตรงนี้นะครับ กลุ่มที่ สิบห้า นะครับ สิบห้า ก็อยู่ตรงนี้ครับเขาเรียกว่า block category block category ก็คือเป็นกลุ่มชุดคำสั่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลง detail กันอีกว่า แต่ละสีนะครับง่ายมากเขาแบ่งเป็นเรียกว่า coding ตามสีนะสีเหลืองหมายถึงอะไรสีฟ้าสีม่วงอ่าสีเขียว อ่าอันนี้ออกสีส้มและสีแดงแต่ละกลุ่มหมายถึงอะไรอันนี้เขาเรียกว่า box category นะครับส่วนที่สิบหกเขาเรียกว่า character นะครับ character คือตัวละครนั่นเองนะครับตอนนี้เราเห็นมีแมวเหมียวอยู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นอ่าเรียกว่าอะไร mascot ของตัว Scratch เราสามารถที่จะเพิ่ม character ขึ้นมาได้อีกนะครับ เราอยากจะมีตัว character เพิ่มขึ้นมาตัวละครขึ้นมาเนาะ อันนี้ลูกผมแอบมาทำไหม <laughs> โอเคนะครับอันนี้เราก็ครบแล้วนะครับหน้าจอทั้งหมดสิบหกจุดนะครับ ในความเป็นจริงเราไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งสิบหกจุดนี้หรอกครับแต่ว่าคลิปนี้ก็อยากจะอธิบายให้เห็นภาพรวมๆเลย ว่าปุ่มแต่ละปุ่มมันไว้ทำอะไรบ้างนะครับโปรเจกต์จริงๆเนี่ยมันหนึ่งโปรเจกต์มันใช้ไม่ไม่ครบสิบหกส่วนหรอกนะครับแต่ว่าอยาก เด็กอาจจะสงสัยคุณพ่อปุ่มนี้ไว้ทำอะไรใครจำไม่ได้กลับมาดูคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งได้นะครับเป็นยังไงบ้างครับกับเมนูทั้งหมดของตัว Scratch นะครับ อาจจะเยอะไปนิดนึงนะครับแต่ว่าผมอยากให้เข้าใจไปก่อนทุกเมนูนะครับถ้ามีใครสงสัยนะครับว่าเมนูตรงไหนนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับที่ยังไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมจะหาคำตอบให้แล้วผมก็จะมาตอบให้นะครับในคลิปถัดๆไปนะครับเราก็จะเริ่มนะครับเข้าไปสู่โปรแกรม Scratch เราเริ่มทำโปรเจกต์สนุกๆกันนะครับยังไงนะครับฝากเด็กๆติดตามผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิป Scratch ของเราฝากกดติดตามช่อง เด็กช่างคิด by แม่เน็ตด้วยนะคะ บ๊ายบาย ว้า